สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครโทเซ็นคานาเมะเนาะก็ร่างนี้เป็นร่างอดีตย้อนอดีตเนาะยังเป็นร่างตอนที่เขาไม่ได้เป็นหัวหน้าหน่วย
切ります。
โดยร่างนี้เขาก็จะเป็นสังกัดยมทูตสังหารอารันคาเนาะก็ ร่างนี้เนี่ยเขาเป็นสายตีปกติเนาะโดยลิงก์ของเขาเนี่ยดีมากเลยก็คือเขาเป็นลิงก์เพิ่ม damage การโจมตีปกติถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือเยอะที่สุดในเกมณตอนนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดู การโจมตีของเขาเนาะ ในท่าการโจมตีปกติถ้า skill ที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยก็จะมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรง แล้วก็ถ้าไม้ตายเนี่ยจะทำให้ติดได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะตัวของเขามี passive ก็คือกันน้ำแข็งเนาะแล้วก็มี super armor แล้วก็เพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉินหนึ่งครั้ง ability ของเขาก็จะมีเรื่องของการเพิ่ม damage การโจมตีปกติ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็จะรวมลิงก์เข้าไปแล้วแล้วก็มีเรื่องของเพิ่ม damage skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตการโจมตีปกติหนึ่งฮิตเพิ่มเวลาติดสถานะผิดปกติห้าวิเนาะแล้วก็นอกเหนือจากการลงกิล เอ่อเขาจะให้ damage สีแดงเนาะการโจมตีสีแดงเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเอาไปลงกิลเนี่ยเขาจะเพิ่ม damage การโจมตีของสีแดงให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็เหมาะในการลงกิล แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทีมหรือปาร์ตี้เนาะที่เป็นการ ที่เป็นสีเขียวเหมือนกับเขาเนาะแค่สีเขียวเนาะแล้วเขาก็จะเพิ่ม damage การโจมตีปกติให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เริ่มต้นเนี่ยจะมี barrier สิบอันเนาะก็คือพอเริ่มด่านมาเนี่ยเขาจะมี barrier อยู่สิบอันพอผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งมันจะหายไปเนาะ ถ้าเกิดแบบเราไม่ได้โดนมอนตีอะไรเงี้ยอยู่สิบอันไปเรื่อยๆมันก็แป๊บหนึ่งมันก็จะหายไป แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนอกเหนือจากการลง ตีกิลเนี่ยเขาจะให้คุณสมบัติผู้สังหาร สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเอาเขาไปตีกิลเนี่ยเขาจะให้คุณสมบัติผู้สังหาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือโทเซนตัวนี้เนี่ย เอามาลงกิลแบบแทบจะโดยเฉพาะเลยเนาะแต่เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะไปลงด่านปกติเป็นยังไงเนาะ อ่ะ อ่ะเราลืมบอกไป ช่องเนาะก็ถ้าเกิดเป็น สายโจมตีปกติเราก็จะใส่เป็นพลังโจมตีเนาะที่เป็นสีแดงถ้าถ้าเรามีช่องสองเราก็ใส่เป็น critical ช่องสามเราก็ใส่เป็นเลือดหรือพลังป้องกันก็ได้แล้วแต่ชอบเนาะแล้วก็ช่องสุดท้าย ที่เอาไว้รีเนี่ยเราก็ ให้เป็นพลังโจมตีหรือไม่ก็ critical ก็ได้เนาะ แต่ถ้าเราเป็นลิงก์หรืออะไรเงี้ยก็แนะนำเป็นพลังโจมตีมากกว่า เดี๋ยวเราขออัพน้ำหอมเขาหน่อยเนาะเพราะว่า เดี๋ยวเรา คงได้ใช้เขาอยู่เราอัพไปสักสิบก่อน เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปลงน้ำหอมใหญ่ด้วย ไหนๆก็อัพน้ำหอมแล้วเนาะ เราอาจจะเอาเขาไป ตีกิวด้วยเนาะเดี๋ยวไปลอง อาทิตย์ไหนที่เป็นอารันคา เพราะเขาเป็นตัวแบบเอาออกแบบมาใช้ในกิวค่อนข้างแบบเป็นหลักเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาใส่ของให้เขากัน ก็ เขาเป็นสายตีปกติเนาะของที่เราจะใส่ก็จะเป็นพวก เดี๋ยว ก่อนนะรอสักครู่ เราก็จะใส่เน้นพลังโจมตีให้เขาเนาะก็ เขาไม่มีตีมุดดินนะเราอยากใส่ไปก็ได้ เขาไม่มีตีมุดดินถ้าเกิดด่านนั้นมีตีมุดดินอะไรเงี้ยมีมุดดินเราก็ใส่ไปก็ได้ กระต่ายทองถ้ามีก็ใส่เนาะถ้าไม่มีก็ ใส่เป็นพวกดาบไม้ไปแทนก็ได้ เยลโล่ฮอลโลอะไรเงี้ยใส่ได้เนาะ หรือก็เป็นกระต่าย อันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันมีติมุดดินไหมแต่ว่าเดี๋ยวเราใส่เป็นอย่างนี้ไปแล้วกันเนาะ ก็เป็นมุดดินกระต่ายแล้วก็เยลโล่ฮอลโลไปสามอย่าง ส่วนในเรื่องของลิงก์เนี่ยเขาเป็นสายตีปกติเราก็เน้นพวกเพิ่ม damage การโจมตีไปเนาะใส่เป็น จี โอ เวก้าก็ได้เพิ่มสามสิบ หรือเราจะใส่แบบพวกลดความเสียหายก็ใส่ได้เนาะแต่ว่า ลดความเสียหายเนี่ยมันก็เหมือนเอาไว้เล่นเวลาแบบ ปล่อย auto หรืออะไรมากกว่าเนาะแต่ถ้าเราไม่ได้เน้นปล่อย auto เนี่ยเราก็อาจจะ ใส่เป็นพวกเพิ่ม damage skill ก็ดีกว่าเนาะ ไม่ใช่ damage skill damage การโจมตีปกติจะดีก็ดีกว่าเนาะเราเล่นเอง แต่บางทีถ้าเรากลัวตายด้วยเราก็อาจจะใส่เนาะ ไม่ค่อยมีลิงก์เลย อ่ะ แล้วก็ ไม่ได้ เดี๋ยวหาลิงก์แป๊บ อ่ะเราก็จะใส่เป็น จี โอ เวก้าเนาะเพิ่มสามสิบเกียวราคุ ที่เป็นเพิ่มยี่สิบแล้วก็อิจิโกะ ยี่สิบเนาะเดี๋ยวเราไปลองลงกัน ไม่มีลดความเสียหายเนาะ มัน เราไม่ค่อยมีลิงก์ เดี๋ยวเราไปลง น้ำหอมเล็กดูก่อนแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวใส่ตัวเพิ่มดอกไปสักเล็กน้อย ก็จะเป็นอิชิดะแล้วก็กินจอแล้วกัน โอเค ก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะสำหรับโทเซนตัวนี้ได้มาเพิ่งได้มาได้ไม่นานเนี่ยแหละ
切ります。
เนี่ยเขาจะมีโล่ขึ้นมาให้นะ อ่ะเขาไม่มีตีทะลุการ์ดด้วยเนาะ ก็เลยดูเป็นข้อเสียนิดนึงสำหรับตัวสายตีปกติ เดี๋ยวเคลียร์มอนกัน
遅いぞ。
โอเค ก็ท่าทางการโจมตีปกติของเขาเนาะหนึ่งสองสามสี่ มันดูแคบๆไปหน่อยเนาะดูไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ skill หนึ่งพุ่งไปด้านหน้าเนาะแล้วก็เดี๋ยวนะมันมองไม่ค่อยเห็นว่ะ
遅いぞ。
เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้กัน มันก็จะเป็นพุ่ง
遅いぞ。
ก็ไกลอยู่แต่ว่ามันก็ดูช้าๆเนาะ
見えまい。
skill สองก็เป็นเน้นด้านหน้า กว้างๆ skill สามก็
とどめだ。
ทั้งจ่อ จริงๆ skill เขาเนี่ยเอาไว้ใช้หลักๆก็คือไว้ตีการ์ดของมอนให้แตก
遅いぞ。
เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้อย่างอื่นหรอก โอเค ก็ตัวพวก อ่ะเนี่ยพอมีการ์ดเราก็ใส่
遅いぞ。
skill ไป เขาก็จะได้ตี
見えまい。
ได้ง่ายขึ้น ไม่งั้นตีแบบ
とどめだ。
บางทีก็เนี่ย stun มอนก็ได้นะใส่สำหรับ
遅いぞ。
พอดีเขาเป็นสังหารอลันคาด้วยเนาะมันจะแรงนิดมันจะแรง
見えまい。
ก็สำหรับสายพวกตีปกติเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรแบบ มันเล่นเนี่ย ตีไปเรื่อยๆ
とどめだ。
พอเจอมอนลุมๆหน่อยก็ใส่ skill เข้าไปหน่อย
見えまい。遅いぞ。
โดนไปหน่อยนะ เนี่ยติดเกาะลำบากต้องรอ skill โหลดเดี๋ยวเดี๋ยว
遅いぞ。見えまい。
ตัวเขาไม่ค่อยเหมาะมาลงดันปกติขนาดนั้นเนาะเพราะว่าเขาไม่มีตีทะลุการมันค่อนข้างเล่นแล้วมัน ยุ่งยากเดี๋ยวเราลืมเอาเพื่อนออกไปละ ดูท่าไม่ตายกัน
裏切りではない。私がこの剣を振るうのは正義のためだ。
ก็ไม่มีอะไรเนาะเขาติดอ่อนแรงเราก็เข้าไปฟาดต่อเลยจบ
完了しました。
ก็นี้เรามีอัพน้ำหอมมาเนาะแต่คัมภีร์เราไม่ได้อัพ เขาก็ตีโอเคอยู่เนาะ แรงอยู่ เพียงแต่ว่าถ้าทางการโจมตีมันก็ไม่ได้ดูดีมากเดี๋ยวเราไปลองลงน้ำหอมใหญ่ต่อดูนะว่าเป็นไง น้ำหอมใหญ่เนาะก็เขาเป็นผู้สังหารพอดีเนาะเดี๋ยวมาดูว่าเป็นไงโอเคไปกัน
切りま
เขาจะมีโล่เนี่ยสิบอันเราก็ ตอนแรกๆก็ตีได้เลย เขาเป็นผู้สังหารเนาะมันก็จะแรงหน่อยถ้าเขาไม่ใช่ผู้สังหารเนี่ยมันอาจจะเบากว่านี้ คือถ้าจะเอามาลงพวกน้ำหอมใหญ่จริงๆเนี่ยควรอัพคัมภีร์ด้วยก็จะดีเนาะเพราะว่า พวกตัวในน้ำหอมใหญ่เนี่ยมัน ถึก มันถึกกว่าน้ำหอมเล็กเยอะเนาะ แล้วพวกอลันคานี่เป็นมอนที่น่ารำคาญมากด้วยนะ เพราะมันมีทั้งพุ่งมีทั้ง ยิงเลเซอร์เลเซอร์ก็แรงด้วยมีทั้งแบบ ตันก่อนเลย เลเซอร์นี่แรงมาก โดนทีเกือบตายได้เลย ต้องพันต้องระวังเวลาเล่น เจอพวกมอนอลันคาเนาะพวกเลเซอร์พวกอะไรนี่ ตัววุ่นวาย ต้องหลบให้ดีนิดหนึ่งไม่งั้น โดนทีสองทีนี่ตายได้เลยนะเลเซอร์เนี่ย โดนบ่อย หลบรอ แล้วมีเลเซอร์ทุก ทุกจังหวะเลย ดีนะมี skill เกือบไม่ทัน ไปก่อนเลย โอเค มีเลเซอร์ตลอดเลย แล้วก็ตัวพุ่งอีกโอ้โห ไม่ชอบมอนอลันคาพอๆกับมอนมนุษย์อ่ะ มัน มันแรงมากโอ้ย โดนทีตั้งสี่ร้อย แรงเหลือเกิน เดี๋ยวปล่อยท่าไม้ตายไป ท่าไม้ตายไม่แรงอยู่แล้วนะเพราะว่ามัน อุ๊ยอุ๊ย มันไม่ใช่สายตี skill เนาะมันถ้าไม้ตายความรุนแรงมันจะไม่ได้สูง เท่ากับพวกสาย skill อยู่ละ แล้วเรายิ่งใส่กระต่ายมาเนี่ยก็ไม่ต้องหวังความแรงอะไรทั้งนั้น อ่ะปล่อย
裏切りではない。私がこの剣を振るうのは正義のためだ。
โทเซนล่างนี่นี่หัวเป็นหนาม
終わりここまでか。
โอเค ทรงผมเหมือนไซยา
完了しました。
ซูเปอร์ไซยาปะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเขาเป็นสังหารอารันคา สีเขียวเนาะ สังหารอารันคาสีเขียวมีใครบ้าง ก็ มีหลายตัวเนาะไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสกิชิมะกิมจอ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายตีปกติเหมือนกันกับตัวเขาเนี่ยจะมีเคมปาจิคุคาคุเนลเลียนเนาะก็ ถ้าถามว่าอุ๊ย ชนไหม ถ้าถามว่าเขา ถ้าเปรียบเทียบเนาะก็ในสายเดียวกันเลยการโจมตีเหมือนกันเนี่ย เราก็ถือว่าให้เขาค่อนข้างดูดีเนาะ เขาเนี่ยจะใกล้เคียงกับเนลเลียนเลยเพราะว่าเนลเลียนเองก็เป็นตัวที่เอาไว้ลงกิลเหมือนกัน แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้มีท่าที่ช่วยเสริมตัวเองขนาดแบบพวก buff หรือว่าพวกที่มีเหมือนออร่าออกมารอบๆอะเนาะ มันก็จะพอๆกัน เพราะว่าเนลเลียนเนี่ยเขาก็มีเรื่องของ ability ที่เอาไว้ตีกิลอยู่เนาะแต่เขามีแค่อย่างเดียวก็คือเพิ่ม damage ของการโจมตีสีแดงเวลาลงกิล สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่โทเซนเนี่ยมีสองอย่างทั้งเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารแล้วก็ เอ่อตีสีแดงเนาะ ก็สามารถเอาไปใช้ได้ทั้งคู่นั่นแหละถ้าเราอยากใช้แต่ถ้าถามว่าลงดันปกติเป็นยังไงก็ สำหรับเรานะเราไม่ได้ถนัดกับการเล่นตัวสายตีปกติแล้วเป็นตัวตีระยะใกล้ด้วยเนี่ยมันค่อนข้างลำบาก กดผิด มันจะลำบากไปสักหน่อย แต่สำหรับโทเซนตัวนี้เนี่ยหลักๆเลยเนาะเขาเอาไว้ตีกิล หรือเป็นลิงก์เนาะ ในมุมของเรานะคนอื่นอยากใช้ ใช้ทำอย่างอื่นใช้ได้นะไม่ได้ไม่ได้กำหนดแต่ว่า เรารู้สึกว่าเขาเหมาะกับการตีกิลเพราะว่าเขาไม่มีเรื่องของตีทะลุกาดการไปลงพวก พี วี อี เนี่ยมันค่อนข้างลำบาก แล้วก็ไม่ได้เหมาะปล่อย auto ด้วยเนาะ พอไม่มีตีทะลุกาดเนี่ยปล่อย auto ก็ไม่ค่อยเหมาะ แล้วก็เหมาะไปเป็นลิงก์ เพราะว่าลิงก์เขาเนี่ยเพิ่ม การเพิ่ม damage การโจมตีปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันสูงสุดเนาะก็เป็นลิงก์ก็ดีเอาไปลงกิลก็ดี หรือบางคนอาจจะเอาไปลง หอคอยก็ได้เนาะในบางชั้นมันก็คงได้ใช้อยู่เพราะว่าเป็นยมทูตสังหารรันคามันก็คงมีโอกาสได้ใช้อยู่บ้างเนาะ แต่ว่าหลักๆก็ตีกิลกับเป็นลิงก์เนาะสำหรับเรา พี วี อี เนี่ยเรามองว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเค แล้วก็ท่าทางการโจมตีของเขาเนาะ เขาเป็นสายโจมตีปกติการโจมตีปกติของเขามันมันดูไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่เราก็เลยมองว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ถามว่าลงได้ลงได้นะ มันเล่นได้ แต่ว่าก็ต้องหลบให้ดีหน่อย เพราะว่าเขาไม่มีท่าในการช่วยช่วยตัวเขาเนาะ ไม่ได้มีท่าแบบพวกบัฟหรือมีโล่หรือมีออร่าออกมารอบๆเหมือนท่าสองแบบท่าสองบางตัวอะไรเงี้ย มันก็อาจจะเล่นยากหน่อย โอเค ก็สำหรับโทเซนตัวนี้เนาะ ก็เท่านี้เลย ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวไปก่อน บาย